วันนี้พาพี่ดอนมาวิ่งครับผม อากาศดีครับผม พี่ดอนไอนะครับ พี่ดอนไม่สบาย วันนี้ดอลล่ามาวิ่งนะกับโมจิ อ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก ป๊าป๊า เห็นไหม
มาแล้วกูกูกูกลัวกลัว
<laughs> กลัวไหม กลัวลมนั่นน่ะ ป๊าดูลูกหมูเนี่ย ลูกหมูนั่ง
มันนั่งก่อนว่า ให้มันหายเหนื่อยก่อน
หืม
ให้มันหายเหนื่อยวิ่งอีกรอบ
ลูกหมูนั่งแล้วครับผม ลูกหมูเหนื่อยครับผม
ฝนจะตกเยอะเหรอ
น่าจะ
ก็อย่าไปดมตูดมันโอ้ย นั่น ขี้โดนจีเปื้อนหลัง เนี่ย มันถอยตูดมาชน
หนูเหนื่อยเหรอลูก เมื่อยเหรอ ฮะ ตัวก็อ้วนอ่ะ ก็เหนื่อยง่ายอะสิ ต้องเป็นเจ้าของทำไมซ้ำรอยซ้ำแล้ว ต้องเอาเชือกยาวๆนะครับ ไม่งั้นแม่วิ่งตามไม่ไหวครับผม ไม่ไม่เข้าไม่เข้าห้องน้ำไม่เข้าห้องน้ำครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ครับไม่ อยากรู้ครับข้างในคืออะไรครับ ขอให้ผมสำรวจหน่อยนะครับผม โอเคไหมครับ สะอาดดีไหมครับ
เดี๋ยวหน่อย ไป วิ่งแทงมันเลยไอ้อ้วนนะ อากิวิ่งมาแทงมันเลย อ้วนนะ ลิ้นมันห้อย มันเหนื่อย